สวยและน่ารักมาก น้องโซฟีลูกสาวคนเล็กของปุ๋ยภรณ์ทิพย์นางงามจักรวาลโตแล้วสวยน่ารักมาก หลายคนยังเป็นแฟนคลับและติดตามไลฟ์สไตล์ของปุ๋ยภรณ์ทิพย์นาคหิรัญกนกไซมอนนางสาวไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และเจ้าของตำแหน่งนางงามจักรวาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อยู่เสมอๆเพราะหลังแต่งงานกับนักธุรกิจมหาเศรษฐีเฮิร์บไซมอนปัจจุบันเธอมีทายาทด้วยกันสองคนคือชอนไซมอนอายุ ยี่สิบ ปีกับน้องโซฟีไซมอนอายุ สิบสี่ ขวบ ในด้านสังคมเป็นที่รู้จักกันว่าเธอคือนางฟ้าของเด็ก เพราะปุ๋ยภรณ์ทิพย์ได้สร้างมูลนิธิแองเจิลวิงเพื่อสร้างฝันให้กับเด็กๆในด้านของการศึกษา ด้านบทบาทของความเป็นคุณแม่ต้องบอกว่า เธอมีความเข้าใจเด็กๆเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้ ได้เห็นแม่ปุ๋ยกับลูกชายไปดูกีฬาบาสเกตบอลกันอย่างสนุกสนาน และได้เห็นภาพของแม่ปุ๋ยร่วมสนุกสนานกับลูกๆ ในเทศกาลอีสเตอร์เป็นภาพที่น่ารักมากๆ ล่าสุดปุ๋ยภรณ์ทิพย์ได้ลงภาพกับลูกสาวคนเล็กน้องโซฟีที่วันนี้โตเป็นสาวแล้ว เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นแล้ว และกำลังจะเข้าเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า My baby is off to high school. Not only did she graduate middle school, she did so with honors. ต้องบอกว่าน้องโซฟีนานๆ จะได้เห็นภาพโมเมนต์เต็มๆแบบนี้บอกเลยว่า นอกจากจะเรียนเก่งแล้ว ยังสวย และน่ารักมากๆอีกด้วย